นี่แหละที่มันไปถ่ายดารามาเพียบเลย
อ๋อที่แอบพระ
ครับแอบฉะด้วย
นายแอคหน่อยดิคลิปอะ
อะไรแล้วครับท่านพี่
เอาละเอาละ
เอาละขยับไปย้อยก่อน
อะไรนะ
ค่ะได้แล้วค่ะ
กุ้งนี่แม่งถ้าเป็นนายแบบนี่น่าจะ
เป็นนายแบบระดับแถวหน้า เพราะยืนยืนแถวแถวหลังไม่ได้
เขาบัง
เขาบัง
ที
โอ้สวย
โอ้โหเหี้ยตีข้ามทรายเลย
นายแบบระดับ
แม่งเล่นดีชิบหาย
นายแบบระดับแถวหน้า ยืนแถวหลังเขาไม่เห็น
เตี้ย
แถวหลังบังหมดเลย
ไม้กุ้งมาถือ
เอาโอ้ กูไม่ค่อยถืออะไร
ถือเรื่องโชคลางไหม
อ่ะถือไว้
เอามุมนี้เลยเหรอ
เออแล้วแต่
เอาขยับดิกูจะได้นั่ง
น้อยหน้าเอากล้องมาถ่าย เมียจะได้เชื่อสักทีว่ากูไม่ได้ทำอะไร
เงยหน้าหน่อยดิไม่เห็นหน้าเลยเออโอเค ตอนตีเงยหน้าด้วย นี่
ตกน้ำเลยเห็นไหมเจ้าจง เจ้าจงจำไว้
ไอ้เหี้ยเธอบอก
ไอตัวจบก็อยู่ตรงนี้นะตัวจบตรงนี้ไอตัวซูมอยู่นี้
ครับพี่
อ๋ออันนี้เป็นโปร อ่าบ้านนอกครับไม่คุ้นกับกล้อง
เอาใครเอาก่อนเนี่ย
เอาก่อน
เอออันนี้เล็กเอาก่อน
อ๋อจ้ะจ้ะ
แต่ต้องสนได้ไหม โอ้โห
โอ้โหดังตั้ม
อย่า drop อย่า drop เร็ว ครับผมเรียบร้อยฮะท่าน
ให้มันแล้วไป
เอาละเทอร์โบมึงเล่นกันอย่างนี้ก็ชิบหายแล้ว
ให้มันแล้วแล้วไป ให้มันรู้ไป
เนี่ย
เกินไปไกลขนาดนั้นหรอ
ยังว่าตีมันนานลูกไม่หายเลย
ไอ้เหี้ยอยู่ในแนวมึงอย่า
ไหนๆก็ไหนๆแล้ว ไม่มีใครแล้วในทีม
ตกน้ำอีกคนไหม
แม่จะตีไปเลยกล้องจับอยู่ ถ้าเงยหน้าภาพจะสวยมาก โอ้โหสวยอ่ะ บอกได้คำเดียวว่าน่ารักอ่ะ
แรง
วิ
เออพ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 อเว้ย
อ่ะพอพอพอ
เชิดหน้าชูตาอยู่
พอได้พอได้อยู่
อ่ะเลิกแล้วไหมไม่ถ่ายแล้วใช่ไหม
โดนแน่
นี่
พอได้
มือหนึ่งผม
หน้าชูตา
หนึ่งมือ
เอาสักคนนี้เดี๋ยวไม่ครบเดี๋ยวไปล้างหายไหนคน แล้วไปไหนอ่ะ
นี่ สวย สวยไหม สวยไหมสวยไหม
ลูกเราตกน้ำสิคะ
เออสวยไหมฮะแคดดี้มึงอะสวยไหม